ตัว T ตัว T ก็คือ transparent แปลว่าความโปร่งใสจึงออกจึงออกโบแล่แต่ความโปร่งใสน้องๆจริงๆแล้วความโปร่งใสนี่เราสามารถถ้าในทางในทางสตรองนี่เราต้องนำมาใช้ในการทำงานในการเรียนในการทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันทำบนพื้นฐานความโปร่งใสเวลาคนถามเราจะได้ตอบถูกมันจะไม่เป็นแบบนั้นkitaจะสามารถตอบได้เลยอย่างภาคภูมิใจตอบฮะkita buat โครงการก่อนนี่สมมติตอนเดียวบอสต่อเลย kita buat โครงการก่อนนี่เว้ย kita buat dengan betul nah kita buat yang ada apa kita ประชาคมsiap dah memang nak nak lagu ke ha bukan tu kita buat lagi keบอกกับผมไม่tanya eh gini buat lagi ke diaจะเป็นแบบนั้นตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นประชาคมใช่ไหมคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของเรื่องที่โยเล่นงานที่พวกซุปเปอร์juga biar kita buat kosong eh kita buat kosong eh kita acang di di kosong air ke buat buat sudah apa itu dah ah buat sudah akik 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 akik
เดี๋ยว apa?
ah มีไหมแบบนั้นมีไหมคะ
Udah ni มีหรือเปล่า
Orang hak royak ni pun biasa buat juga. Tapi nak royak kata kita buat dengan ตอนนั้นkita tak reti pun. Lo ni adik kena main ngaji dah. Yang make up itu tak ngaji, tak tahu pun terang apa tak ada lagi. Lo ni kita tahu dah atau tak boleh buat ya tu. เพราะว่าอะไร Kalau jadi kru ni bodoh ke? Tak boleh ngajar orang. Kita tak tahu ke kata dolah ni dia tak reti. Reno buat bincang kena boleh sepuluh. Reno. Ah, cerak dah. Tengok pak mak dah. Panggil dolah mari. Loh. Loh ทำข้อสอบข้อนี้ให้ครูดูหน่อยสิคะเพราะลองว่าสักหนึ่งข้อหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งลองตอบสองลองทำไมถึงตอบสองอ้าวอ้าวอ้าวฮ่าปะครูtahu tak kata dolah meniru? Tahu.
อันนี้ครูเคยครูเคยใช้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าเคยใช้กับเด็กเตี้ย
เราแค่เรียกนักเรียนมาแล้วก็ให้ทำข้อสอบสิ่งที่นักเรียนทำลงไปครูก็จะสามารถตัดสินได้ว่าคนนั้นลอกหรือไม่ลอกนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงแต่ว่ามันจะส่งผลต่อลูกๆนักเรียนต่อน้องๆเนี่ยให้โตขึ้นไปเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ทุจริตเป็นอาจินนะคะทำแบบสมโมบสายสมอ่าพออสตังงาพวกนิวได้โมในอำเภอสตังงาพวกนิวได้โมตัวเอเบสตะคงการพวกนิวบัดดิ้นุ่งบัดดิ้นิ่งเยว่าสดียดkalau kita besok baik tu yang ada baik tu sampai besar. นั่นก็คือตัวอย่างของความโปร่งใสได้ปัจจุบันหน่วยงานขอสตรองนี่kalau kita tengok wasal kita tengok apa kita wak yale ke wak peli wak gapo wak wak seke deh. Kita สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ เยอะแยะเลยภาษีไปไหนใช่ไหมคะคุณ
อ่าภาษีไปไหน
ภาษีไปไหนก็ได้หรือแอป เอ ไอ ก็ได้หรือโปรแกรมที่รองปังจะสอนให้น้องๆในอีกสักครู่ก็คือ WeStrong ก็สามารถตรวจสอบหรือ ร้องเรียนต่างๆอะไรไปในเว็บไซต์นั้นหรือโปรแกรมนั้นได้เลยนะคะเราสามารถเป็นฝ่ายที่จะ ร้องเรียนได้ไม่ใช่แค่รับฟังข้อมูลข่าวสารอย่างเดียวnak tahu tak apa sekolah ngaji tak tahu eh ยกตัวอย่างอบตเมือง ada อบตเมือง
Ada botol koki.
อ่ะอบตโคเคียนอ่ะอบตโคเคียนว่า wak gela ai, wak gela ai, kau tengok lo gela ai ni puluh tahun dah duduk sini tak boleh pakai ni. Nak utuh dah. Kita usah sekeh, kita pergi tengok atau uh, cari ha, อบตโคเคียน yang pi tahun puluh tahun mai dulu สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ada bukan ada duit berapa dua juta piyo makan upah piyo sang piyo kau tu kita boleh tengok belaka. Sebab apa? Sebab duit tu duit dia, duit kita lah. Bukan.
เดี๋ยวนกsenyap
เงินภาษีค่ะ
ni.
Duit kita, duit ภาษี kita, kita bayar lagi ภาษี kita rasa sebab kita tak bayar lagi deh. Kama tak bayar dah deh, duit, duit gaji tu kita nak bayar ภาษี Tapi adik-adik tak ada bayar ภาษี lagi.
Yalah dah.
Tapi kita จ่าย V A T ถูกต้องปรบมือให้กับน้องเดลนะคะน้องเดลน้องจ่าย
Ayah dah.
V A T นะคะเวลาbeli telur bayar tak? Kita tak bayar sekok itu, kita bayar kali tu dah. Kita bayar dah. Beli baju bayar dah, apa kita beli baju? ใช่ไหม Beli ke sardin bayar dah. Beli mama bayar dah. Bayar belaka. ทุกอย่างเราจ่ายหมดเลยใช่ไหมนั่นคือเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยเขาเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่อยู่ในประเทศเงินหมุนเวียนภายในประเทศคือเงินภาษีของเราอย่าชะล่าใจไปนะคะบุกเกตออะไรมาhidup depan rumah buat atas alah nipis nipis patoto tak tidur kita kita tengok boleh tak tu
Hmm, ikut yo dah. Hmm,
boleh tak tu
ikut anda.
ไม่ได้นะลูก Dua hari nak haik tak batas mutu itu besar deh tu besar mak itu kayu mak hai pecah. Ya Allah, kita tak ada gemuk ni deh.
Ya, tak nak gemuk.
Suka.
Ai perut nak gemuk ni.
Suka. Ah, kita tak gemuk ni. Mutu kita besar deh. Kita nak tak ada apa hari minggu pun dak pecah dah eh. Sebab apa? Sebab kita duk tengok tu lah.
Ya ai bah.
Ya abah.
Oh ya ai bah.
Ah, okey.
<laughs> Saya tak benar.
<laughs> Ah, นั่นก็คือตัว T แหละ